ขอบคุณครับ สนุกกันไหมฮะ สนุกถ้าขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห รู้เลยนะว่ายังไม่อยากเลิกกัน นะฮะ ยังอยากสนุกกันต่อโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอเพลงสุดท้าย ได้ได้เสมอ เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมได้ครับ ป้าป้าบอยากฟังป้าป้าบได้ครับสามสิบยังแจ๋วนะฮะจัดให้ครับ ได้เลยครับ ขอดูสเต็ป หน่อยนะฮะว่าคนที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง ขอดูสเต็ปคุณแม่คุณแม่เจ้าของวันเกิดคุณแม่ครับคุณแม่ อ่ะพี่พี่ วันนี้เราจะมาดูเจ้าของวันเกิดเต้นกันนะครับผมว่า ป้าป้าคุณแม่มาป้าป้าป้าอือ ป้าป้าป้า คุณแม่มา พร้อมมา ป้าป้าป้า น่ารักมากดูฝั่งนี้ดีกว่าดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ว่าไงอ้าวป้าป้าป้า เดี๋ยวผมจะแวะไปหาข้างบนนะฮะป้าป้า พอสาวมาอยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุสามสิบอาสามสิบทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยข้าวจางข้าวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทษใครก็เชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่ดิหกสิบยังแจ๋วแจ๋วจะจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนเท่าไหร่ ยังหกสิบนะโอ้ยแม่แก้มสองหยิบเอ้าหกสิบดูที่ยังสวย ผมมาแล้วข้างบนขอดูหน่อยสิสเต็ปการเต้นป้าบป้าบป้าบระวังร่วงนะฮะโอ้โห ป้าบป้าบป้าบ คนข้างล่างที่นั่งอยู่กินข้าวนี่ต้องหันไปดูป้าบป้าบป้าบ โอ้โห ยังไงสิ น่าจะเป็น เอ็ม วี พี ของร้านนี้เลยป้าบป้าบป้าบ ไม่ใครละอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งป่ะป้าบป้าบป้าบโอ้โห มีโซบิวด้วย โอ้โห อันนี้อันนี้น่าจะอยากได้ทิปเหมือนกัน น่ารักมาก โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วตอนนี้เท่าไหร่ฮะ ห้าสิบยังแจ๋วแจ๋วได้จนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบอ่ะสามสิบดูสิยังสวยสี่สิบดูสิยังสวยห้าสิบห้าสิบดูสิยังสวยหกขอดูมือสิบหกสิบดูสิยังสวยข้างหลังว่าไงอ่ะเจ็ดสิบมีไหม แปดสิบแปดสิบถึงไหมที่นี่มีไหม ทุกสิบก็ ยังสวย ขอบคุณครับ นะ อะไรนะ ข้างบนแปดสิบเหรอฮะคุณแม่รู้ได้ไงอ่ะเป็นอ๋อเดาเอา คุณแม่ข้างบนว่าไงฮะ ผมมองเห็นไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ ไม่เห็นชัดเหรอ นะวันนี้น่ารักมากนะครับ ได้ฮะ วันนี้นะครับผม <laughs> ขอบคุณแม่ วันนี้สนุกสนานกันมากครับวันนี้มาที่ครัวเจ้าพระยานะครับผมเป็นครัวของคุณแม่ราตรีนะครับผมวันนี้เจ้าของวันเกิดด้วยนะครับอ่าด้วยในเรื่องในโอกาสวันเกิดนะครับผมของคุณแม่คุณแม่คุณแม่ไปไหนแล้ว ขอบคุณครับ เขาแจกทิปแม่เลยให้โอขอบคุณครับขอบคุณมากรวมใจกันด้วย ครับผมคุณแม่ราตรีอยู่ไหมฮะอ่านั่งอยู่นะฮะ ขอบคุณครับคุณแม่คุณแม่แป๊บหนึ่งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณแม่รอแป๊บหนึ่งนะฮะพอดีผมกำลัง รับรางวัลข้างหน้าอยู่นะฮะไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนคุณแม่ให้ <laughs> อะไรนะ ให้ท่าเต้น อ๋อแม่เต้นเก่งเลยให้ผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้คุณแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณครับ นะฮะ ไป นะฮะ นะฮะโอเคครับวันนี้ เป็นวันดีนะครับเป็นวันที่ ทุกคนมีความสุขแน่ๆครับแต่ว่าคนคนนี้มีความสุขมากกว่านะฮะคือคุณแม่ราตรีนะครับเนื่องในโอกาสวันนี้ที่น้องลีโอได้ขึ้นมาร้องเพลงมามอบความสุขให้ทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย นะฮะ นะอ่ะผมก็ขออวยพรนะครับวันเกิดนะฮะให้กับคุณแม่ราตรีนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคุณแม่นะฮะมีความสุขมากๆนะฮะขอให้คิดสิ่งใดสมหวังปรารถนานะครับขอให้ รวยรวยรวย นะครับ แล้วน้องลีโออยากจะเชิญชวนทุกคนนะที่อยู่ที่นี่เลยไม่ว่าจะนั่งหรือว่ายืนกันอยู่นะครับก็มาร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับคุณแม่ราตรีกันนะครับผม พร้อมกันนะฮะมา เป็นวันเกิดเพลง Happy Birthday ที่สนุกสนาน กับเค้กครับวันนี้คุณแม่ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ตบมือ Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไปเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุดท้ายสุดท้าย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่ง ยังไงให้คุณแม่ Happy birthday to you. น่ารักมาก ชัดเจนดีนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม อ่า อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมรบกวนคุณแม่คุณแม่ขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีกับผมไว้เป็นที่ระลึกได้ไหมครับ เดี๋ยวน้องเรวจะขอรบกวนนะครับผมเดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกพร้อมกันนะครับในงานวันนี้นะฮะที่เราร่วมมามีความสุขนะครับผมในค่ำคืนนี้ด้วยกันนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับคุณแม่หน่อยครับ ขอบคุณครับ อ่ะคุณแม่ พ่อด้วยนะครับคุณพ่อด้วยนะฮะยังไงดีคุณแม่ โอ้โห คุณพี่ก็มาคุณแม่หันหลังหันหลังกันเดี๋ยวเราจะเซลฟี่นะครับเซลฟี่กับคนด้านหลังด้วยนะครับคุณแม่คุณแม่นั่งไหวไหมได้นะ ได้นะโอเคครับคุณแม่ ไหวนะคุณแม่ โอเคครับคุณแม่
แม่ขาไม่ดีนะคะ แต่ว่าลูกบอกให้นั่งก็นั่งนะคะ น่ารักเหลือเกินนะคะ โอ้แล้วจะลุกกันไหวไหมเนี่ย
ได้นะคุณแม่
น่ารักมากเลย
โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวผมพูดสาม สอง หนึ่งแล้วทุกคนพูด happy พร้อมกันนะครับผมพร้อมนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ขออีกรอบนะครับผมสาม สอง หนึ่ง ขอบคุณมากครับน่ารักมากนะฮะ
ขอบคุณดาวทุกดวงนะคะที่มอบให้
ขอบคุณมาก
โอเคค่ะขอบคุณน้องลีโอมากๆเลยนะคะที่มา
น้องในวันนี้นะคะขอบคุณกำลังใจดีๆขอบคุณมาลัยออนไลน์มาลัยน้ำใจ
ขับร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังในวันนี้นะคะ
อ่าทุกกำลังใจทุกพวงนะคะแม่
เดี๋ยวขอเชิญน้องลีโอนะคะมาถ่ายรูปกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวที่ backdrop
กำลังใจดีๆมอบให้ลูกชายในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก่อนกลับนะคะ
แม่เจอเจอกันงานหน้านะคะ
ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้การเพื่อไม่ให้เอ่อขาดตอนนะคะเรากำลังสนุกสนุกกันเดี๋ยวขอเรียนเชิญนักร้องนะคะ
ขอบคุณดาวทุกดวงนะคะ ที่ support ลูกชายนะคะแม่ เจอกันงานหน้านะคะเข้ามารับชมรับฟัง
ขึ้นมาร้องเพลงให้เราได้ร่วมสนุกกันต่อเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
รับชมแล้วก็ให้กำลังใจลูกชายแบบนี้ตลอดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะแม่บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันงานหน้านะคะ
ท่านไหนอยาก